มันเป็น matchup ที่กูไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะเจอว่ะ
เรเน็กตัน mid คือแบบโคตรจะเคาน์เตอร์ไซรัสแต่ไม่เป็นไรเติ้ลเชื่อมั่นในบุรุษแห่งแสงคนนี้
แสงแสงอะ
ใช่
ตัวมันเล่นยากมากเลยนะเพื่อมึงจะเล่นได้เหรอวะ
แน่นอนตัวนี้มันอยู่ในสายเลือดกูบอกเลย
เรือตู้ออิน
เอาแม่งเอาแม่ง ตีมันตีมันตีมัน
ไม่ตาย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายเอ้า
สกิลไม่โดน
ไอ้บัสอยู่
มันน่าจะแมงน้ำอยู่อะเติ้ลเติ้ลเติ้ล มาได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงเนี่ย
เอาได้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 เอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันแจ็ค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 
สวย สวย
โจโฉคิมิอยู่ใกล้ๆเพราะฉะนั้นเราจะบุกรอบ
กูรอซ้อน น็อกเทิร์นน่าจะมา
ถ้ามันสไลด์มามึงเอาเลย แฟดไปตีมันได้ไหมเดี๋ยวเจอเพื่อนมันก่อน หายละ นั่นแหละตัวมันเล่นยากนะไอ้พึก
เล่นตัวละครที่ยากที่สุดในเกม
แม่งจะเป็น skill ที่ซับซ้อนมาก เราเอากลับได้เรากลับได้ มันน่าจะกลับแหละ
เอาไม่กลับ
เอาไม่กลับ
เอากลับ
เอากลับมันหน่อมแนมจังเลยเอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ เอาไงส่วน
ช่วยได้กูไปช่วยได้
รอมาเอาต่อมึงไปเอาต่อมึงเอาต่ออย่ามาให้ได้ทั้งตัว เฮียแล้วกูไม่หกไอ้สัส
ถ้าใน Infinity War Vision มันเอาเลเซอร์ขีดธานอสมันจะผ่าครึ่งหมดเลย
ได้สวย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 
มันได้ไปตัวหนึ่ง ส่วนเราได้3หมายถึงรวมแชมเปี้ยนด้วย
โอ้นี่มัน combination อะไรกัน มองตารู้ใจว่าจะเอาตัวไหนก่อนเมื่อกี้
กำลังไป เราก็ไปถึงก่อนจะเอาใครเปิดคนนั้นแล้วกูจะไปเอาตัวนั้น
ดีนะมัน skill
นี่แหลกแหลกจังวะไอ้เหี้ย โดนยิงเนต
ก็เดี๋ยวกูกันกลางให้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่างเยอะเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาเลยเลย หมด skill แล้ว
ก็เคลื่อนอยู่ล่าง
กูมี ulti ที่ใช้ยากที่สุดในเกม
เฮ้ยดีดีดี
เออพลาด นี่หมา พลาด เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันควายไอ้เหี้ย
โง่
กูก็แปลงร่างได้เฮีย
เฮ้ยมันปิดไฟได้นะเติ้ลมึงอย่าลืมนะน็อกเทิร์น
โอเคตอนนี้กูยังไหวอยู่
คีมันเยอะไปว่ะมึงเข้ามึง
ไม่เป็นไรกูไปเถอะเอาเหอะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีโอกาสอื่นละ
เอาใครเอาเวนก่อนแล้วกัน
เวน
ใครก็ได้
ใครก็ได้
เพื่อนอยู่บน
ตอนเก็บงาน
มันแฟดกูกลับ
โอเคมันได้ตายละ
เอาตรงนั้นแทนแล้วกันโอ้ my fucking god
โอ้ยโดนกูอีก
โอ้ไม่มีแฟดอะไม่งั้นกูแบบกูใช้อันตีที่ยากใช้ยากที่สุดในเกม
ใช่
นี่ไงเนี่ยกำลังไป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 
นี่นั่น7ละ
กูมองไม่เห็นเลยสัตว์
ตรงไอ้ลิกาจังเอาเลเน็กตันก่อนเลเน็กตัน
อุ้ยเอาเลย
รอบเอง
เฮียลุงนี้ไม่น่าอันติใส่น็อกเทิร์นเลยมันจะตายแล้วน่าจะเก็บไว้ใช้
กูอยากไปเอาอันติน็อกเทิร์นก่อนแล้วแม่งปิดไฟกูมองไม่เห็นเนี่ยกูไปล่างอีกรอบรอแป๊บ
พยายาม
พึ่งเดี๋ยวมากันกลางหน่อย
ได้
ไปเลยบัส
สรุปจะป่ากลางเอ้ยเลเน็กตันวับ
แจ็ควับแจ็ควับ
กูแคนเซิล
โอ้ยเฮียสี่ตัวเลนล่าง
กูกรปกูกรปหรือยังไง
มึงกันกลางไปก่อนกันกลางไปก่อนอย่าให้มันดันอย่าให้มันดันเพจ
โอเคกูกันให้แล้วเติ้ลกูไปแล้วนะเข้าป่าแล้ว
กลับเข้าบ้านได้เลยเฮียคีบมึงนำกูแล้วเนี่ย
<laughs> จริงๆแล้วเติ้ลนั้นเป็นป่า
ใช่จริงนั้นเติ้ลเป็นป่าสกูมิดเลนมันไปยังอ่ะ
มันน่าจะอยู่ในป้อมนะ
เราอยู่ป้อมอ่ะ
ต้องใช้นะไม่ต้องใช้แล้ว
ไปมาเดี๋ยว mid lane จะไป gank top lane ที่เลนกลาง
เออกูกรป
ได้ฆ่าได้แน่
ผมไม่เห็น
แจ็คมันทีพีไปยังว่ามา
ทีพีแล้วทีพีแล้ว
แฟด
กูจะได้เอาให้ป้อมแตกเลย
เดี๋ยวมึงเดินเลนอื่นเลย
กูมา
ไปมันแฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
ก็มาเอาก่อน
โอเคไปมังกรยิงแล้วเดี๋ยวกูแฟดขึ้นหนี
ไม่ใช่กู
อุ้ยมันเห็นกูแล้วเหรอ
ยิงไป
อันตรายอย่างยิ่ง
อันตรายร้ายแรงกูจะฆ่ามันถ้ามันเดินมา
โอ้
เฮียแม่งหนีเฮียนั่น
อืม
โอ้
เฮ้ย
บางทีอาจจะดีแล้วที่กู
อืม ไม่กลับไปป่า
เอาเลยในกัน
ไปวาง
ลางไม่สามารถสู้มันได้วะ
เอาไง
กูไปได้กูมีอะไรอีกน้องเทิร์น กูมาละที่อ่ะ
ไซรัสพุ่งไปแบบ
<laughs> น็อกเอ๊ะทำไมทีมเรามันมีน็อกเทิร์นด้วยเหรอวะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยแจ็ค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 ไปทางนี้แจ็คไปทางนี้
โอเคอ้าว
เอา
กูลังไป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 
โย
โอ้ยแย่แล้ว
โอเคโอเคพอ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 โง่ไอ้เหี้ยโดนกูหลอกล้อหลอกไปไอ้น็อกเทิร์นตัวจริงยังไม่ใช้นะเว้ยอันตีใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้นของกู <laughs> ไม่กูเองแหละ
โอเคไม่ใช่ของมึงมึงไปขโมยมา
ไม่
เอออยู่ไปกูโอ้ยที่มีจะกระโดดออกมาได้ไอ้สัตว์
เว้ยเอ้ยเด็กที่นี่
ไม่จะกระโดดใส่ได้นะเฮีย เศร้า
ตายเลย
ไม่ทันละ
อุ้ยโอ้ยเฮียมองไม่เห็นเลยโอ้ยสัตว์อติลักษ์กูโดนเฟียโคตรเฮีย
เอาไงถอยก่อนบัสไม่ใช่มากูกำลังไปมีน่าจะ4ตัวเลยนี่แหละ
อ๋อชิบหายแล้ว
อ้าวเฮ้ยแต่ต้นมึงจะโดนปิดไฟนะเพื่อน
มีวอร์ด
เออ ไป
นี่
ไม่มีอันตีอ่ะ
รอ
อุ้ยตัวเนี้ย
เอาได้ไหม
โอเคไม่ต้องมีกูก็ได้เพื่อนโอ้ตัวนี้แต่ตัวนี้ต้องมีมึงว่ะเพื่อน
ได้กูมา
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เฮียเหลือคีบเหลือนิดเดียว
เยอะ
มึงต้องไปแล้วล่ะกูไม่ไหว
ชนะได้ไงวะมึงแรงเกินไปอะเต้นตอนนี้มึงโคตรจะอยู่คนละมิติกับพวกกูเลย
ดีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ะ
เพิ่มมาตาคีด้วย
โอ้ยใครโดนใครโดนใครโดน
ข้างบนข้างบน
บนปะ
มีหวานไหมให้วาร์ปหน่อยไม่แต่กูมองไม่เห็นคีไปอะ
ทีปอะ
คีไปไหนวะ
กูกำลังไปมาร์ค
ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลังทางนี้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 
มีหวานก็มองไม่เห็นเมื่อกี้น็อกเทิร์นนั้นสีมันวางไม่ได้เลย
ลงไปกันล่าง
ตายเรียบร้อยเพื่อน น่าจะเหลือ
จีไหวปะวะ
แค่เออแจ็ค
จีไหววะพวกกูจะดันบน
แต่ต้นมึง
ด้านล่าง
หรือให้กูกลับ
คิดว่าได้อยู่
เออ
พวกดันสองไปเลยไปช่วยล่าง
ได้อยู่ได้อยู่มีมาร์กกลับ
โอเคโอเคมากลับเดี๋ยวกูดัน
ไอเวนอ่ะไอเวนเดี๋ยวกูไปแฟดถ้ามันเล่นเหี้ยเดี๋ยวแฟดไปทุบหัว
โอเค
อืม
ไม่รู้ว่าจะกลับไหมน่าจะกลับ
โอเคมันกลับ เอาเวนก่อนเต้น
มันเกิดหมดแล้วนะ
ดีมาก
ระวัง
โอ๊ะโอ๊ะ
เดอะมาเรีย
กูโดน กูยังอยู่ กูตายแล้ว
เออไม่ไหวละ
ว่าเวนอะ
แล้วเพลิน
กูได้ติดน้องเธอมาละ
ไปไปไปวิ่งไปมังกร แต่ต้นสามารถปิดไฟเลยได้ไหม
ปิดตอนนี้เลยเหรอ
แบบว่า คูมันเออ
กูอยากเก็บไว้พุ่งใส่เวนอะ
เวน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 โฟกัสเวน
ไอ้มันปิดพร้อมกูกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
คนเฮีย
เวนตาย
กดพร้อมกัน สวยพี่มาร์ค
โอ้กูตาย
เอาเหี้ยจบแล้ว
เนคลอนน็อกเทิล
ไปด้านล่างไปด้านล่างไปด้านล่าง
จบได้เลย
เหลือคีบให้กูเหลือคีบให้กูฮึบ
ฆ่ามันต้น
แป๊บนึง skill ไม่เสร็จ
คิว สวย
สวย
หายเลยเฮีย
จบเลย
เฮียแรงชิบหายเลยว่าไทรัส
โคตรแรง
โอ้โหดูมันตีป้อม
เฮีย เกมโคตรตึงไอ้สัส